สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสองคนนะคะ สวัสดีสองคนแรกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสองคนนะคะ สวัสดีสองคนแรกนะคะ สองคนแรกนี้สามคนแรกนี้เป็นใครคะกรุณาแสดงตัวตนด้วยนะสี่คนห้าคนละ แสดงตัวตนหน่อยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะไป train ในกลุ่มเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาแอบคุยกันก่อน เราจะมาแอบคุยกันก่อนก่อนที่จะไป train ปิดการขาย แล้วก็ train การขายในกลุ่มไลน์ของเราเองนะคะ ในระหว่างนั้นเนาะเราขออธิบายในส่วนของการโหลดแอป Youpik ก่อน แอป Youpik มีใครยังไม่รู้จักแอป Youpik ต่อไปนี้ถ้าเห็นหน้าเราให้คิดถึงแอป Youpik ทันทีเลยนะ เพราะแอป Youpik ตัวนี้จะสร้างเงินให้กับคุณ เรามีเทคนิคก็คือ เราจะรู้จัก Youpik 1 เดือนแล้วสร้างเงิน 100,000 บาท นี่คือคอนเซปต์ของเราที่เราจะสร้างภายใน1 เดือนต่อไปนี้สำหรับคนที่เข้ามามีอุดมการณ์ร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน ถ้าเรารู้จักกันวันนี้วันแรก นับไปอีก1 เดือน คือคุณจะมีเงิน100,000เพราะว่าเราทำแบบนี้สามารถทำได้ แล้วเราจะปล่อยเทคนิคที่เรามีให้กับคุณ โอเคไหม ได้ยินไหมคะ ได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมเอ่ยกดสติกเกอร์ให้หน่อยค่ะ ถ้ามีใครได้ยินเนาะ ถ้ามีใครได้ยินกดสติกเกอร์ให้หน่อย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเนาะ ก็คือวันนี้ที่ออกมาไลฟ์ช่วงเย็นก่อนที่จะมีการเทรน ก่อนที่จะมีการเทรนตอนช่วงทุ่มหนึ่ง ก็คือมีหลายคนถามว่าเสียงเบาใช่ไหม มีหลายคนถามว่าแอป Youpik เนี่ยมันสร้างเงินได้จริงๆเหรอคะพี่ มันขายฝันหรือเปล่าจะบอกว่าถ้ามันขายฝันจะไม่สามารถที่จะออกมาพูดบ่อยได้ขนาดนี้ เพราะการที่เราออกมาพูดบ่อย นั่นหมายถึงว่าเราเอาชื่อเสียงของเรา หรือว่าเราเอาความน่าเชื่อถือของเรามาพูดถูกไหม ถ้าเรามาพูดบ่อยขนาดนี้ออกมาพูดบ่อยขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าเราเอาประสบการณ์ของเราจริงๆอะออกมาคุย5 เดือน 5 เดือนที่รู้จัก Youpik สามารถมีเงิน 200,000 บาท โอ้ สุดยอด ไอ้ 200,000 นี้คือยังไม่รวมกับค่าที่เราเก็งกำไรเองด้วยนะ ถ้าใครสนใจตอนนี้มันมีโปร 499 บาท เปิดรหัสครั้งแรก แล้วคุณสามารถนำสินค้าตัวนี้ไปขายได้เลย แต่ทำไมแม่ค้าหลายๆคนอะทั้งเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว หรือแม่ค้าออฟไลน์อยู่แล้ว มีร้านค้าของห่วย มีสต็อกของเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย เขาเอาสินค้าไปขายออนไลน์เหมือนกัน ทำไมเขาอยู่รอดได้ เราก็เหมือนกัน แต่เรามีดีตรงที่ว่าแอป Youpik ของเรา เราไม่ต้องส่งของ เราไม่ต้องส่งของ เราไม่ต้องสต็อกของ เราไม่มีความเสี่ยง สินค้าเราทุกชนิดเรารับเคลมภายใน 7 วัน เรารับเคลมภายใน 7 วัน โอเคไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมกันในวันนี้ คือไม่อยากพูดดังเนื่องจากตอนนี้อยู่ระหว่างการคนเดินไปเดินมาตามทุ่งนาของเรานะคะ นี่คือบ้านพักของเราที่เราอยู่สกลนคร และในระหว่างนั้นเป็นวันหยุดฝนตก ขายของเสร็จแล้วอากาศมันดี ก็เลยออกมาไลฟ์ให้กับทุกคนฟัง คือที่ออกมาพูดวันนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะมาอวดว่าเราสามารถขายของได้แล้วมีเงินเก็บแล้วสามารถที่จะซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคที่เราต้องการได้ มีเงินให้พ่อให้แม่ใช้ คือนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราอยากจะออกมาพูด แต่ว่าจุดประสงค์ที่เราออกมาพูดก็คือว่า เราอะ ต้องการที่จะมาแบ่งปันให้คนที่ อยากมีรายได้เสริม หรือแม้กระทั่งว่า โอ้อยากมีรายได้หลัก คุณรู้ไหม เป้าหมายของเรา วันนี้เปลี่ยนไปจากวันที่เรารู้จักแอป Youpik วันแรก วันนี้เราสามารถที่จะขายสินค้าได้ละ แต่คนที่เราอะต้องการช่วยเหลือมากที่สุดคือใครรู้ไหม ไม่ใช่คนที่ทำงานประจำ แต่คนที่ทำงานประจำอะโอเค เขาสามารถที่จะ ทำงานประจำด้วย เขาขายได้ เขาขายสินค้าได้ด้วย แต่คนที่เป็นแม่บ้านอะ คนที่เป็นแม่บ้านอยู่แล้ว แล้วเขา แอร์ แกเป็นอะไร
เป็นอะไร
หัวแก
เอาจุกออก
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อคุยโทรศัพท์
เออ แกว่าฉันเป็นบ้าใช่ไหมคุณ
ไม่เห็นโทรศัพท์ไงก็พูดคนเดียวอะ
พูดคนเดียวพูดคนเดียว อย่าเพิ่งว่าบ้า โอเค อ๋อพอดีคุยกับน้องอยู่คุยกับน้องผู้ชายอยู่พี่ โอเคเนาะคือวันนี้ที่ออกมาพูดวันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบอยากแชร์ประสบการณ์ไงว่าตลอดระยะเวลาที่รู้จัก Youpik อ่ะบางคนรู้จัก Youpik นานแล้วแต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะคือมันมีความแตกต่างกันแค่นิดเดียวว่าทำไมเราถึง บางคนขายได้บางคนขายไม่ได้คือมันมีเทคนิคอะเทคนิคมันต่างกันแค่นิดเดียวจุดมุ่งหมายของเรามันต่างกันแค่นี้เนาะอย่างโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนที่แบบมีความค่อนข้างที่จะมีความพยายามสูง เราถามคนน้อยต้องบอกงี้ก่อนเราถามคนน้อย แต่เราทำจริงเว้ยพอเราเจอปัญหาจริงเราทำจริงกลายเป็นว่า เราสามารถตอบคนอื่นได้ เราสามารถตอบคนที่เข้ามาร่วม community กับเราได้ วันนี้เราสามารถที่จะขายสินค้าได้อย่างวันนี้นะเอาบอกตรงๆเลย วันนี้ขายสินค้าได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดเนาะ เนี่ย904 บาท วันนี้ได้904 บาทพอไหมอะสำหรับการ915 บาทสำหรับการเป็น สำหรับอาชีพเสริมตรงนี้มันพอไหม มันพอไหมกับอาชีพเสริมโอเคนะเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ โอเค นี่คือรายได้เสริมของเรา ว้าย นี่คือรายได้เสริมของเราแล้วก็เทคนิคที่เราจะปล่อยก็คือวันนี้เวลาทุ่มนึง เราจะเอาเทคนิคของการขายตรงนี้ค่ะไปคุยให้กับทุกคนฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์รวมทั้งเทคนิคต่างๆมีพี่หลายคนเข้ามา แล้ว สามารถสร้างรายได้ได้เลย คือเทคนิคที่เรามีอยู่เราการันตีเลยนะคะว่า คุณจะสามารถหาเงินได้ 500 บาท เพียงแค่เราคุยกันเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น คุณก็สามารถที่จะขายสินค้าได้แล้ว จะบอกให้ แต่คุณต้องทำเทคนิคที่เราบอกอย่างต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีงานสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันฟุก ความสำเร็จไม่มีคำว่าฟุกค่ะ ความสำเร็จไม่มีคำว่าฟุก แอปพลิเคชันตัวนี้มันมีดีตรงไหน มันมีดีตรงที่ว่าถ้าเราขายสินค้าในเนี้ย ถ้าเราขายสินค้าในนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเราขายสินค้าในนี้เนี่ย แล้วเราก็จะมีค่าคอม เนี่ยทุกคนดูนะคะ สินค้าที่เราขาย 1 ชิ้น เราจะได้ค่าคอมอย่างเช่นเส้นตรงนี้ ตรงนี้เราจะได้ค่าคอม 290 บาท คุ้มไหม คุ้มไหมกับการที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ถูกไหมคะ เราก็แค่เอารูปตรงนี้ไปโพสต์ขาย แต่ทีเนี้ยเราจะไปโพสต์ขายตรงไหน นี่คือเทคนิคที่เราจะคุยกันคืนนี้ 1 ทุ่ม 1 ทุ่มตรงเราจะมีการคุยกันทุกๆวันพุธเราจะมีการคุยเทคนิคกัน แต่ให้มาดูแอปก่อน แอปตัวเนี้ยมันเหมือนห้างหนึ่งห้าง มันเหมือนห้างหนึ่งห้างที่เราสามารถจับจ่ายซื้อของได้ แอป Youpik กับ Lazada เป็นอันหนึ่งอันเดียวแบบกลมเกลียวกัน เป็นบริษัทเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเราขายตัวนี้เป็นถาดรองพื้นรถใช่ไหม คุณดูค่าคอม ค่าคอม 145 บาทจากการที่เราไม่ต้องลงทุน แต่คุณรู้ไหมว่าหากการที่เราแต่หากการที่เราจะต้องมี แต่ถ้าหากเราอยากมี เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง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 พอดีมีคนสนใจเข้ามา โอเค เดี๋ยวเรามาดูวันนี้มีค่าคอมคูณ2ด้วยต่างหากหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงวันนี้มีค่าคอมคูณ2คุณมาดูนะว่าเราได้ค่าคอมเท่าไหร่ วันนี้ค่าคอมเรา1,000ละแคมเปญนะคะ <coughs> เสียงเบาไหม เสียงเบาไปไหมคะ เดี๋ยวขอเวลาอีก2 นาทีเดี๋ยวเสียงจะดังละ โอเค อันนี้คือแอป Youpik ของเรานะคะ นอกจากเราจะขายสินค้าแล้วนะคะ เรายังมีแคมเปญต่างๆในการ มีแคมเปญต่างๆในการร่วมรับสิทธิประโยชน์มากมาย เช่นวันนี้เรามีค่าคอมคูณ2ขายได้500ก็ได้1,100เนี่ยค่ะ มันมีแคมเปญแบบนี้ แบบนี้จะมีทุกๆเดือน และนอกจากค่าคอมคูณ 2 ยังมีสินค้าบางแบรนด์ที่เขา จัดแคมเปญให้ ถ้าสินค้าในหมวดของ บริษัทโฮมฮัก ถ้าคุณขายสินค้าเสร็จถ้าคุณขายสินค้าในหมวดโฮมฮักได้ใช่ไหมคะ เขาตั้งรางวัลให้คุณ 1,000 บาท ถ้าคุณขายได้ลำดับที่ 1 คุณได้ 7,000 นี่ ถ้าขายได้ลำดับที่ 1 คือได้ 7,000 คุณดูดิ แคมเปญสุดยอดของสุดยอดเลย สุดยอดของสุดยอดเลย ไปไหนกัน เอ้าบุ๋มบิ่มเป็นไร
ตกท่อระบายน้ำ
โอ้ยเนาะ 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 โอเค เราจะมาคุยกันแบบเสียงดังได้ละ <coughs> โอเค เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อน อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดี ขอรบกวนให้เพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับคนที่เขาให้กับลูกหลานของเราที่เขายังไม่มีรายได้หรือว่าเขาเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะเขาจะต้องได้รับ ข้อมูลนี้เพื่อที่จะทำให้เขามี รายได้เสริมที่จะทำให้เขามีรายได้ไม่มากก็น้อย แต่ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะ มีรายได้เสริมอะหรือว่ารายได้หลักอะเราต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนการขายสินค้ามีอยู่3ข้อในการขายสินค้าใน Youpik แล้วคุณจะปังก็คือ 1คุณกล้าขายตัวเองไหมวันนี้ถ้าคุณกล้าออกมาไลฟ์สดคือคุณกล้าขายตัวเอง 2ถ้าคุณกล้าขายตัวเองแล้วคุณมั่นใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมั่นใจในสินค้าแล้วก็คุณภาพของคุณมากน้อยเพียงใดถ้าคุณมั่นใจโอเคผ่าน2ข้อข้อที่3คือคุณต้องกล้าที่จะบอกคนอื่นว่าคุณคือ Youpiker ถ้าคุณกล้าแล้วนั่นหมายถึงว่าคุณก้าวผ่านการชนะใจตัวเองไปแล้ว 60% แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่การที่คุณจะปั้นเงินวันละ 1,000 หรือ 2,000 มันเป็นเรื่องง่ายมากถ้าคุณชนะใจตัวเอง3ข้อที่บอกมานี้ เดือนแรกที่รู้จัก Youpik มีเงินอยู่14 บาทยอดเงินเข้า14 บาทไม่เคยอายเลย ไม่เคยอายเลยเราโชว์ตั้งแต่เราได้14 บาทจนเดือนที่2เราได้ 20,000 ได้ยังไงได้ 20,000 เนื่องจากว่าการที่เราเลือกสินค้าต้องบอกก่อน เลือกสินค้าที่คุณอะ ชอบ เลือกสินค้าที่คุณฟิน เพราะสินค้าที่คุณฟินหรือสิ่งที่คุณชอบน่ะนั่นหมายถึงว่า คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากศึกษาค้นคว้าถูกไหม มันไม่ต่างอะไรกันเลยกับสิ่งที่เราอยากได้สักอย่างหนึ่งแล้วเราไปหาค้นคว้าหาข้อมูลสินค้าในการเลือก มาขายเหมือนกันเลยอันเดียวกันเลย โอเคไหม แอปนี้เป็นแอปทำเงินได้จริงนะ ถ้าไม่ได้จริงคุณเข้าไปดูในหน้าแอปเรานะ มันสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะวันนี้จะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเราจะเตรียมตัวในการไลฟ์สดเพื่อ train เทคนิคการขายให้กับลูกทีม ถ้าใครสนใจหรือว่ายังไม่ได้เป็น Youpiker นะ ให้รีบโหลดแอปนะ รีบโหลดแอป Youpik YOUPIK แล้วใส่รหัสคำเชิญ 33661 ใส่แล้วให้รีบทักแชทมา เพราะว่าเราจะคุยกันเวลา1 ทุ่ม วิธี train การขาย train การปิดการขาย โอเคไหม ให้รีบโหลดแล้วทักแชทมา หรือแม้กระทั่งว่าใครเป็น Youpiker อยู่แล้ว แล้วสนใจร่วม community หรือว่าอยากจะเข้าร่วม train ให้ทุกคนทักแชทมา โอเคเนาะ สวัสดีทุกคน